สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับ วันนี้วันพระนะครับที่แปดธันวานะฮะ ซึ่ง วันนี้หลายท่านนะครับจริงๆวันพระนะครับแล้วถ้าตรง กับวันอาทิตย์นะครับคนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะฮะในวัดนะฮะแต่ต้องบอกนะว่าใครที่ผมก็เห็นบ่อยเหมือนกันนะเวลาเข้าไปในวัดเช้าๆนะครับนี่วันพระนะครับคนก็จะเยอะนะครับในการหาที่จอดรถนะครับแล้วก็บางวัดก็จะอาจจะพื้นที่น้อยนะมันก็ทำให้อารมณ์หงุดหงิดนะฮะบางคนแบบ มีขัดแย้งมีถึงเถียงกันนะฮะหรือพยายามจะแทรก แล้วก็พยายามจะอารมณ์บูดๆจริงๆคงไม่พยายามนะฮะแต่ว่าอารมณ์เสียแล้วก็เดินเข้าวัดก็เยอะนะครับฉะนั้นบางทีมันเป็นเรื่องของการทดสอบอารมณ์กันนะในวันพระนะครับตั้งแต่เช้าแล้วนะ สังเกตดีๆนะฮะวันที่เราจะทำบุญ หรือวันที่เราจะไปไหว้พระ วันที่เราจะมีบุญใหญ่นะครับ เหมือนจะมี อะไรมาทดสอบใจเราตั้งแต่ตื่นนอนแล้วนะฮะ ให้เราอารมณ์ร้อนให้มีเรื่องขลุกขลักให้มีเหตุ หรือว่าปัจจัยต่างๆมาให้เราสะดวกสบายนะครับมันก็จะ ทำให้เรารู้สึกแบบกว่าจะเดินทางไปถึงกว่าจะทำอะไรสำเร็จนี่อารมณ์หงุดหงิดทั้งวันก็มีนะฮะดังนั้นดูดีๆนะฮะเราไปทำบุญเราไปเอาความไม่สบายใจนะฮะเออออกไปหรือว่าเราไปทำสิ่งดีๆนะครับก็ รักษาอารมณ์แล้วกันนะฮะเนี่ยให้บางทีมันเป็นสิ่งที่บอกได้อย่างว่า ส่วนใหญ่เหมือนกันนะวันพระวันสำคัญนะครับมันจะมีเรื่องขลุกขลักมาเทสเรานะถ้าเรารู้ดีๆว่าสังเกตดีๆว่าเออวันเนี้ยเราจะมีบุญใหญ่ เดี๋ยวจะมีเรื่องเครื่องอะไรมาเทสอารมณ์ test ไอเดีย test อะไรทุกอย่างแล้วนะฮะ เราก็จะได้เออใจเย็นๆนะครับโอเคนะให้สังเกตดีๆนะผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเจอนะครับ ต่อมาวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีนะฮะทำกิจกรรมอะไรก็ตามก็ให้ระวังเป็นพิเศษนะครับวันพระอารมณ์มันจะแกว่งๆตาม ปกติวิสัยของใครบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนนะฮะ อย่างที่บอกวันโกนวันพระนะครับอารมณ์มันจะ ค่อนข้างเซนซิทีฟหน่อยนะฮะ ใครที่แบบ อารมณ์ร้อนๆตาม พื้นนิสัยเดิม ก็จะมีเหตุให้อารมณ์ร้อนเพิ่มขึ้นไปอีก ส่วนหนึ่งสัก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่อารมณ์แบบ คิดมากนะครับ จิตตกนะฮะมันก็จะมีเรื่องหม่นๆให้เราจิตตกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันดังกล่าว หรือใครที่ เรียกว่า อารมณ์นะครับมักจะหงุดหงิดง่ายนะฮะมันก็จะตาขวางนะฮะเป็นพิเศษเพิ่มเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในวันนั้นๆนะครับ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ เตือนไว้นะครับอารมณ์เย็นๆนะครับแล้วก็ฝืนอารมณ์ ในสิ่งต่างๆที่ไม่ได้ดังใจไว้ด้วยนะครับโอเคมาดูเลขและสีมงคลครับดังนี้ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือ เลขสี่ครับต่อมาคือเลขเก้านะฮะ ต่อมาคือเลขห้านะครับเลขสุดท้ายคือเลขแปดนะครับ แล้วก็ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะหรือว่ามักไม่ค่อยใช้คือเลขศูนย์นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับ มีดังนี้สีแรกคือสีเขียว สีต่อมาครับคือสีขาว สีต่อมาครับคือ สีน้ำตาล สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีพิเศษคือสีส้ม ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆหรือว่าไม่ค่อยใช้คือสีเทานะครับ แล้วก็ซ้ายขวาวันนี้เลือกขวานะฮะ บนล่างเลือกบนนะฮะ ขวาบนนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคนะนี่ผมดู ผมทำคลิปมาอันหนึ่ง สีราศีนะฮะเบิร์นเอาท์หมดไฟนะครับหรือไฟกำลังหมดกันนะ จริงๆเพื่อนๆเคยสังเกตตัวเองไหม ช่วงที่แบบ ไฟกำลังหมดนะฮะหรือบางคนหมดแล้วหมดอีกก็มีนะครับ อารมณ์เรามันจะแปรปรวนนะฮะ บางคน จิตดิ่งนะครับ คือมันอาจจะเหนื่อยมานานก็ได้หรือบางคน ทำอะไรแล้วไม่ได้ดังใจหรือไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการ ทีๆบ่อยๆหลายๆเรื่อง มันก็เหมือนกับว่าจิตเราจะตกเรารู้สึกว่าทำไม ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะโทษตัวเอง ฉะนั้นนะฮะพอสะสมไปเรื่อยมันก็จะกลายเป็น อารมณ์ที่เกี่ยวกับเหมือนกับไฟในการทำงานมันไม่อยากทำงานคล้ายๆกับอาการจริงจะเริ่มจากอะไรไหมฮะ แบบเริ่มอันดับแรกเลยเบสิกเลยนะฮะ คือ คืนวันอาทิตย์นะครับไม่ค่อยอยากให้ ถึงเช้าวันจันทร์นะอันนี้มันการเริ่มต้นแบบแรกๆนะส่วนใหญ่ก็มีการเป็นกันถูกไหมฮะแต่บางคนก็ไม่เป็นนะฮะแต่อันนี้มันเป็นอาการแรกๆนะฮะโอ้เช้าวันจันทร์อีกแล้วนะครับแน่ หรือบางคน เรียกว่า ระหว่างเดินทางนะฮะวันจันทร์นี่อารมณ์แบบขุ่นทันทีเลยนะครับขุ่นอะไรก็ไม่รู้นะฮะอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยนะครับนี่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีอาการที่แรกๆพยายามนะฮะฝืนๆอารมณ์นิดนึงนะหาอะไรที่บันเทิงใจ ที่มันสบายใจนะฮะทำหรือฟังเช้าๆไว้นะครับโอเคนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ดาวนะครับต่างๆ เออแต่นี่บอกนะเดี๋ยวผมพูดให้จบก่อน ก็ลองมาดูนะฮะสี่ราศีนี้ที่เดือนนี้นะครับ ไฟกำลังหมด มันคงไม่ใช่แบบหมดแล้วทุกอย่างมันเสียหายนะฮะ เพราะในสี่ราศีเนี้ยหลายราศีเลย ที่ หน้าที่ความรับผิดชอบนะครับมาก่อน ก็คือไฟหมดแล้ว แต่ผลงานยังดีอยู่นะครับ คือความเป็นมืออาชีพอะนะฮะมันก็ดีตรงที่ ทำให้มันเรียบร้อยสวยงาม หน้าตาดูร่าเริง หรือ ทุกคนมองไม่เห็นว่า ในสี่ราศีนี้กำลังทุกข์อยู่หรือใครก็ตามนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในสี่ราศีเนี้ย แต่ใจมันเหมือนกับ น้ำตาตกในนะฮะคือมันเบื่อมันเซ็งมันไม่อยากทำอะไรทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ก็ต้องหน้าชื่นอกตรมเนาะเนี่ยฮะ มันจะเป็นกันอารมณ์แบบนี้กันเยอะ แล้วก็สำคัญคือ ในช่วงนี้ครับดาวที่มันโคจร ขยับย้ายต่างๆที่เราได้คุยกันแต่ต้นเดือนนะครับณปัจจุบันนี้นะครับมันมีช่องทางใหม่ๆ นะครับจากนี้ไปช่วงโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนนะฮะอันนี้ผมก็ พูดเผื่อไว้ก่อนเผื่อว่าใครมีอะไรมีอะไรที่อยากทำนะครับ ช่วงกลางเดือนก็คือตั้งแต่ดาวอาทิตย์ย้ายที่สิบหกนี้เป็นต้นไปนะฮะ จังหวะดาวมันก็จะมีช่องทางอะไรใหม่ๆมีแสงสว่าง ในเรื่องที่เราต้องการคิดที่เราต้องการทำนะฮะ คือง่ายๆคือสมมติเพื่อน อยากจะทำอะไรใหม่ๆบ้างหรืออยากจะแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญอะไรบ้างแล้วตอนนี้มันมันมึนมันทึบนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวบางดวงทั้งดาวอาทิตย์ดาว พุธนะฮะแล้วก็ดาวพระเกตนะครับ เรียกว่า อาทิตย์ดาวพุธนะครับสองดวงของโคจรอยู่ในแหล่งมรณะนะครับเป็นดวงเมืองเมื่อไหร่ที่ดาวพุธโคจรนะฮะในมรณะที่ไรในดวงเมืองนะ สิ่งนี้เกิดขึ้นคืออะไรไหมฮะ คือถูกเลื่อนหรือคนพูดนะครับรับปากแล้วไม่ทำตามที่พูดหรืออีกอย่างหนึ่งคือความคิดมันตันๆนะครับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันเหมือนถูกบล็อกไว้นะครับมันจะอารมณ์ประมาณนี้คงไม่ใช่ทุกคนเพียงแต่ว่า มันจะมีอาการแบบนี้กันเยอะนะครับในช่วงนี้แต่ทั้งนี้นั้นครับ อย่างแรกเลย เปราะแรกรอ อาทิตย์ย้ายคือสิบหกนี้เป็นต้นไปนะฮะอาทิตย์จะย้ายมันเด่นมากคือเลยไหมฮะอาทิตย์ไปอยู่ตำแหน่งสุภะ ภาษาดาวผมพูดคร่าวๆให้ฟังนะแต่เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง ดาวอาทิตย์นะฮะโคจรย้ายไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัส อาทิตย์ในบ้านของพฤหัสก็เรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรนะครับเป็นดาวแห่งปัญญา ปัญญาจะสว่าง ตาจะสว่าง ข้อมูลต่างๆมันจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาให้เราได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแปลว่าถ้าใคร ที่กำลังติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักกักนะฮะ หรือกำลังต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามนะครับ แล้วถ้ารู้สึกว่าตอนนี้มันก็ยังตัดสินใจไม่ได้สักที หรือจะหาข้อมูลอะไรสักอย่างเพื่อที่จะนำมาประกอบในการตัดสินใจนะครับมันยังไม่ลุล่วงสักที เดี๋ยวหลังวันที่สิบหกนะครับพอดาวที่ขยับในเรือนดาวพฤหัสเนี่ย มันจะมีไอเดียช่องทางแสงสว่าง หรืออะไรที่มันติดติดขัดอยู่ๆมันก็มีทางออกหรืออยู่ๆมีคนมาช่วยดึงให้เราไปอยู่ในทางแก้ทางออกได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็เลยบทสรุปก็คือ ช่วงหลังสิบหกนะฮะ หลายคนที่ติดติดขัดขัดในไอเดียความคิดหรือการแก้ปัญหา จะเริ่มเห็นช่องทางในการแก้ปัญหาได้ดีขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าพอหลังสิบหกทุกอย่างดีเลยนะครับเราไม่ได้คุยกันในมุมของวันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดี วันนี้ปัญหาใหญ่พรุ่งนี้หายหมดเลยไม่ฮะมันต้องมี step มันมันเหมือนกับเป็นแผลนะฮะ มันก็จะมีช่วงที่อ่ะแผลแห้งแล้วแล้วค่อยๆตกสะเก็ดนะอะไรเงี้ยฮะ ฉะนั้นถ้าใครที่แบบติดติดขัดสมองมึนตึบนะฮะ หลังสิบหก มันจะเริ่มตาสว่างขึ้น เห็นข้อมูลตัดสินใจง่ายขึ้นรู้หาคนมาช่วยดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะค่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะโอเคนะครับ ก็ ดาวมันเป็นตัว บอกแผนที่ชีวิตของเราเนาะว่ามันจะเริ่ม บางเรื่องดีขึ้นเมื่อไหร่บางเรื่องเริ่มมีช่องทางเมื่อไหร่แล้วพอมีช่องทางเราก็เข้าไปหาคำตอบเข้าไป ประมวลผลแล้วค่อยมาตัดสินใจว่าเอายังไงกับชีวิตอีกทีนึงดีเนี่ยคือมันจะสเต็ปมาประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ว่าไปมันก็ยุ่งยากเหมือนกันเนาะชีวิตเราเนาะ จะให้แบบดีเลยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยมันถึงมีคนแบบ อยากถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะมันบางทีมันจบทุกอย่างในความรู้สึกของเรานะ อยู่ๆได้ ร้อยล้านนะเห็นในข่าวนะฮะหรือ ถูกหวยหกสิบล้านนะครับเออมันก็มันก็ช่วยอะไรได้หลายอย่างนะรู้ไหม เพื่อนๆคิดไงถ้าเพื่อนผมถามนะเพื่อนๆคิดยังไงถ้าอยู่ๆนะครับ วันที่สิบหกนี้นะฮะ ปึ้งนะครับ ห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นนะครับ เราถูกหวยรางวัลถูกหวยได้หกสิบล้านนะครับ เราอยู่ความรู้สึกว่าเรามีหกสิบล้าน ในบัญชีแล้วนะฮะในวันรุ่งขึ้นแล้ว เออ จะทำยังไงต่อนะฮะ อยากรู้ว่าอันนึงยังทำงานอยู่ไหมงานที่ทำอยู่นะฮะ จะลาออกหรือเปล่าอ่าลาออกเดือนถัดไปเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะหรือ จะเที่ยวเลยนะครับอ่าหรือ ซื้อบ้านซื้อรถเลยนะครับอ่าอยากรู้ว่า โปรเจกต์ใหญ่นะฮะหลังจากที่ ได้หกสิบล้านนะฮะทำอะไรโปรเจกต์ใหญ่นะคือไม่แบบโอ้เดี๋ยวไปทำบุญก่อนนะฮะอันนี้โปรเจกต์โปรเจกต์ย่อยนะฮะโปรเจกต์ใหญ่ทำอะไรลาออก ซื้อบ้านนะฮะโปรเจกต์ใหญ่เนาะ ซื้อรถนะฮะ ผ่อนโปะหนี้ให้หมดเลยนะครับเนี่ยโปรเจกต์ใหญ่ อยากทำอะไรหรือว่าเอาเงิน ก้อนให้คุณพ่อคุณแม่เลยนะครับให้ท่านชื่นใจเลยนะ เออเนี่ยถามเล่นๆสนุกๆนะ นะแต่ถ้าเกิดมันก็ พยายามนึกไว้นะเขาบอกว่าพยายามแรงดึงดูดกลแรงดึงดูดนะฮะจะนึกอะไรแล้วมันก็จะมีสิ่งเหล่านั้นมานะฮะ นึกหกสิบล้านไม่ได้อาจจะได้หกล้านก็ได้นะเออ <laughs> โอเคนะฮะ เอาละนะครับเออคุยอะไรสนุกๆบ้าง มันมีความหวังมันมีพลังนะฮะ ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member สมาชิกขอบคุณเสมอมาทุกๆวันนะครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวเมษครับราศีพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนเหมือนเดิมนะครับคราวนี้เริ่มที่เมษนะฮะจริงๆวันนี้ของราศีเมษครับเป็น วันที่มันมีเรื่องอะไรพลิกไปพลิกมานะสมมติว่าเราตั้งใจจะไปไหน ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่กับใครนะครับ วันนี้เตรียมแผนสำรองได้ ว่าอาจจะไม่เป็นไปตามที่เรา ตั้งใจหรือต้องการนะฮะมีอะไรพลิกไปพลิกมานะครับจังหวะดาวมันดีตรงที่ เราแก้เกมได้คือคนราศีเมษ อะไรเกิดขึ้นนะครับในสิ่งที่เราไม่ได้คาดการไว้ เดี๋ยวเราก็ แก้เกมอาจจะทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะฮะ อยู่ๆเราจะไปอ่ะอยู่ๆเรามีอย่างที่มันปาดหน้า ไม่ให้ได้ไปอ่ะเราไม่ไปก็ได้ทำอย่างอื่นก็ได้นะครับนึกออกไหมครับว่า เราสามารถปรับเปลี่ยนแผนการ ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ๆได้ ฉะนั้นวันนี้ถ้ามีอะไรที่มัน ผิดแผกแตกต่างจากโปรแกรมของเรานะครับ อย่าไปซีเรียสครับมันมีอะไรใหม่ๆให้ทำได้ตลอดทีนี้ดูต่อใครทำงานนะฮะ ช่วงนี้ถือว่าอย่างที่บอกว่ามันมี เรื่องที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็ค่อยๆยืดหยุ่นไปแล้วกันแต่ไม่ซีเรียสนะผมก็จะดูว่า เรื่องงานหรือภารกิจต่างๆนะครับท้ายที่สุดก็ ยังโอเคบางคนก็ไม่ทำงาน วันนี้ก็เตรียมแผนสำรองหน่อยว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เรา คาดการณ์หรือว่าไม่ได้ไปที่ที่เรา ต้องตั้งใจไว้ฮะจะไปไหนดีทำอะไรยังไงเมื่อไหร่กับใครก็ว่าไปนะครับสรุป วันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแผนอยู่บ้าง แต่ผลงานดีแก้เกมได้จัดการเรื่องสำคัญสำคัญสุดท้ายสำเร็จ โอเคนะ คือวันนี้ไม่ราบรื่นแต่ ไม่น่ากังวลนะฮะ โอเคครับต่อมาเรื่องของเงินนะฮะ ช่วงนี้หรือวันนี้ครับได้ซื้อของถูกใจอาจจะมีการหมุนเงิน ในการใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวหรือการเดินทาง มีดวงเกี่ยวข้องกันได้ซื้อของถูกใจให้กับคนที่รัก หรือกินอยู่นะฮะพิเศษหน่อยนะครับอาจจะมี ไปร้านพิเศษหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ทำ นอกเหนือจากวันหยุดปกตินะครับก็ถือว่าเป็นการใช้หรือหมุนเงินอย่างคุ้มค่า ใครค้าขายครับวันนี้ขายดีมีโอกาสได้กำไรพิเศษแล้วก็เงินหมุนทันเวลา ถ้าดูอย่างนึงฮะที่ต้องระวังคือระวังเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายฉับพลัน อันนี้จะมีค่าใช้จ่ายฉับพลันเกิดขึ้นนะ อะไรไม่รู้ฮะค่าใช้จ่ายจุกจิกนะฮะอยู่ๆก็โผล่เข้ามา โอเคนะครับต่อมาเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับ ความรักนะฮะจริงๆคนราศีเมษเนี่ย ถ้าโสดนะครับ มักจะโสดไม่นานนะครับ แต่ข้อดีอย่างนึงคือไม่ใช่เป็นคนที่โหยหาความรักคือ ฉันต้องเอาเธอให้ได้ ฉันต้องมีแฟนให้ได้ชาตินี้ฉันไม่มีฉันคงอยู่ลำบาก ไม่ฮะ อยู่คนเดียวก็ได้นะครับมีคนรู้จักมีคนสบายใจหรือมีคนถูกใจได้แต่ว่าไม่จำเป็นว่า จะต้องแบบมีเขาให้ได้อะไรเงี้ยฮะคือมองนึกภาพไหมครับเนี่ยฉะนั้นคนโสดข้อดีคือ ค่อนข้างยืดหยุ่นนะฮะ มีก็ได้ใกล้ชิดก็ได้หรือไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับฉะนั้นคนโสดก็ไม่ซีเรียสเพราะว่า ไม่ได้ทุกข์โหยหานะครับความรักอะไรขนาดนั้น ส่วนที่มีคู่แฟนครับช่วงนี้ดวงแฟนเสริมนะครับแปลว่าพึ่งพาอาศัยได้ มีความรู้สึกดีๆต่อกันและกัน มีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้ดีนะครับสุขภาพร่างกาย ปวดหัวร้อนในเจ็บคอในวัยซอครับจุกเสียดแน่นท้อง ระวังอาหารไม่ป่วยนะครับ safe safe เรื่องอาหารนะครับต่อมาเมษแอราศีพฤษภครับ ราศีวัวเนี่ยเป็นราศีที่ ใจสู้นะฮะใจสู้ในที่นี้ มันทำให้วันนี้อาจจะมีเรื่องขลุกขลัก บางอย่างไม่เป็นไปตามที่เราคาดหมายนะครับก็ไม่เป็นไร ดูทรงแล้วนะฮะชาวราศีพฤษภเป็นวันที่ อยากทำอะไรก็ตามก็ทำไปตามปกติก่อนแต่ว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแผน ระหว่างวันนะครับก็ ค่อยปรับเปลี่ยนสถานการณ์ตามเวลานั้นณเวลานั้นนะครับคล้ายๆราศีเมษนะราศีพฤษภในสิ่งที่เจอวันนี้นะครับ ไปด้วยกันได้นะฮะเจอคล้ายๆกัน สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนะฮะของคนราศีพฤษภคือ วันนี้ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ โดยรวมมันมีข้อดีคือ ถ้ามีปัญหาแก้ไขได้ พูดคุยเจรจาทำเกี่ยวกับเรียกว่าเกี่ยวกับ การให้ใครเชื่อถือเราก็สามารถคุยได้หรือว่าพูดคุยได้นะฮะ ยังพอมีน้ำหนักในการพูดคุย มีดาวเกี่ยวกับเรื่องของ คนช่วยเหลือเออนี่ดีนะถ้ามีเรื่องอะไรก็ตามก็จะมีคน ช่วยหรือดูแลแก้ปัญหานะครับก็ยังโอเคนะฮะ ข้อดีอย่างครับในช่วงนี้คือมุมดาวเกี่ยวกับเงินทองนะฮะ ถ้าใครที่มีปัญหาทุกข์ร้อนกังวลนะครับไม่สบายใจเรื่องเงินต่างๆ สามารถหมุนเงินได้ทันเวลานะครับ จังหวะดาวเกี่ยวกับเงินดีนะครับจังหวะดาวเกี่ยวกับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าซื้อมาขายไปซื้อซื้อขายแลกเปลี่ยน เออสำเร็จนะฮะ ใจมันไปนู่นละปากมันช้าจังเลย แต่ถ้าปากไวกว่านี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องอีกนะฮะที่คำพูดมันไป เกิน ก็เรียกว่าความคิดนะฮะมันไปไกลเกินหัวคำพูดนะฮะจังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องการติดต่อเจรจาต่อรอง การพูดคุยการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนครับสำเร็จนะครับนี่ผมดูอย่างนะฮะช่วงนี้คือมันมีดาวที่เกี่ยวพัน กับคนขอหยิบขอยืมหรือกู้ยืมนี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ มีดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการจัดการปัญหานะฮะ ในเรื่องของเงินทองของคนอื่นด้วยอาจจะมีคนมาอย่างที่บอกว่า คนในครอบครัวจะไม่ต้องใช้เงินเพิ่ม หรือบางทีมีค่าใช้จ่ายฉับพลันของบ้านและครอบครัวเออเนี่ยถ้าจะดูว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆหรือว่าการหมุนเงินต่างๆเนี่ยมันจะไปเทไปที่ครอบครัวนะ ไม่ คนในบ้านนะครับก็เป็นข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะครับที่แตกหักร้าวเสียหายพังของบางอย่างหมดต้องซื้อใหม่นี่ครับผมดูเลยว่า น้ำหนักจากนี้ไปนะครับในการใช้จ่ายมันคือ บ้านคนในบ้านหรือว่ายานพาหนะหรือการเดินทางนะครับก็ยังโอเคนะ มาดูนิดนึงครับช่วงนี้นะครับ เรื่องของความรักนะฮะ นี่แป๊บนะฮะมันมี กล้องมันไม่ค่อยฐานไม่ค่อยแน่น เรื่องความรักนะครับ ช่วงนี้เรื่องของคนโสด เสน่ห์แรงนะฮะดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรเล็ง ดาวศุกร์ดาวประจำตัวโคจรสวยงามขึ้นนะโคจรตำแหน่งสุภะ คือโสดคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคือโสดคุยได้ถ้ารู้สึกดีกับใครคุยเลยนะฮะ ไม่ต้องรีรอนะฮะไม่ต้องล่าช้า ไม่ต้องรอจังหวะ คุยได้เลยครับโอเคเนาะ ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนครับดาวความรักช่วงนี้เด่นนะฮะ พูดคุยช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างกันและกันดีนะครับมีอะไรปรึกษาหรือกันได้ครับสุขภาพร่างกายระวังโรคประจำตัวทั้งสอง ทุกวัยครับ ทุกเพศทุกวัย ของพฤษภระวังโรคประจำตัวกวนใจนะครับหรือว่า มีปัญหาครับต่อมาชาวราศี เมถุนครับผู้เกิดราศีเมถุนวันนี้ จังหวะดาวมีเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆนะฮะ อาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทาง มีเหตุให้ได้ ซื้อของสำคัญหรือได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานได้ไปในที่ที่ปกติก็ไม่ค่อยได้ไปนะ คือมันจะมีเหตุปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการเจอคนมากหน้าตาเพิ่มขึ้น หรือนะครับในช่วงนี้ มีเหตุให้ มีปัญหาคือต้องไปแก้ปัญหาให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือวันนี้เป็นวันแห่งกิจกรรมแล้วกันนะถ้าผมจะใช้คำพูดว่า ช่วงนี้ กะว่าจะว่างชิวๆบางคนกะว่า พักผ่อนนอนหลับดีกว่าไม่ได้ฮะเดี๋ยวมีเหตุให้ต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างงี้มากกว่านะ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางเด่นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการพบคนมากหน้าตาหรือใช้โซเชียลเด่น ดาวที่เกี่ยวข้องกับการทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาเพื่อตัวเองหรือเพื่อคนในครอบครัวหรือไปกับคนในครอบครัวเด่นนะครับจะแปลว่าวันนี้คงจะเดินทาง ใช้ตังค์เยอะหน่อย มีการกินอยู่นะฮะที่ สูงกว่ากว่าปกติหรือว่าสถานที่เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ๆมีดวงเกี่ยวกับถ้าใครทำงานนะฮะวันนี้กลายเป็นว่างานจะดูยุ่งยุ่งเยอะๆเหมือนกันนะ แต่ก็พอจะเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องงานได้นะ ให้สบายใจตรงเรื่องงานผลงานดีแล้วก็มีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับในช่วงวันนี้ ตั้งใจจะทำอะไรเวลาไหนอยู่ๆมีอะไรด่วนแทรกเข้ามาทำให้ต้องเปลี่ยนแผนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เดี๋ยวก็แก้เกมได้ทันวันนี้ไม่มีอะไรเสียหายหนักหน่วงนะครับ มันมีแค่เปลี่ยนแผน แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับบางอย่างที่มันไม่เป็นไปตามเส้นเวลาที่เราวางแผนไว้ ก็ค่อยแก้เกมเนี่ยว่าไปสามราศีนะครับวันนี้เลยนะฮะเจอคล้ายๆกันเลยนะฮะทั้งเมษ พฤษภแล้วก็เมถุนนะครับคือการเปลี่ยนแผนเลื่อนนัด หรือมีอะไรไม่เป็นไปตามกำหนดการของเรานะครับแต่เดี๋ยวก็แก้เกมได้ เรื่องเงินทองนะฮะค่าใช้จ่ายไปใช้กับตัวเองนะครับ เรื่องเงินทองค่าใช้จ่ายอย่างครับคือดาวจันทร์ช่วงนี้ โคจรครับไปอยู่ในที่ที่เรียกว่าการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องที่เราตั้งใจไว้อยู่แล้วนะครับสมมติวันนี้จะไปไหนโอเคค่าใช้จ่ายส่วนนั้น วันนี้จะเอาของไปใช้เอาของไปซ่อมเอาของไปขายของอะไรคือมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่รออยู่แล้วนะครับฉะนั้นไม่ห่วงวันนี้ไม่ห่วงนะ คือจับจ่ายใช้สอยได้ตามปกติ แต่ถ้าค้าขายกลับมีกำไรพิเศษอันนี้คือมันเป็นในช่องทางที่รับมากกว่าที่จะใช้ คือใช้ตามปกติทั่วไป แต่ถ้ามีช่องทางรับเงินพิเศษบางคนค้าขายนะครับบางทีเงินจะเข้ามามากกว่าปกติ แต่บางคนเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะฮะ ช่องทางการเงินมันคงจะไม่ได้แบบเปิดกว้างเท่ากับนักธุรกิจหรือว่าค้าขาย การเงินมันก็จะธรรมดา คือการกินอยู่หลับนอนทั่วไปค่าใช้จ่ายซื้อของทั่วๆไป ฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีเหตุให้เสียอะไรเยอะไหมก็ไม่มีเหตุให้ต้องได้เงินแบบเยอะๆมหาศาลไหม มันก็ไม่นะ <laughs> ก็ต้องเรียนตามตรงนะ แต่ถ้าใครที่ค้าขายหรือว่าทำกำไรหรืออะไรก็ตามวันนี้วันดีนะ ความรักทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้เด่นนะครับ คือชอบให้คุยนะฮะผมก็ยังเน้นย้ำว่าช่วงนี้โอกาสที่จะใกล้ชิดสนิทมันมี มีอะไรก็หาจังหวะคุยเอานะ สุขภาพร่างกายครับ ร้อนในปวดหัวเจ็บคอนี่ในไวโซฮะ ปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังกรดไหลย้อนนะครับต่อมาเรื่องบทสรุปครับคนราศีเมษเสน่ห์ เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีงวยให้เด่นใบหน้า สว่างสบายตานะฮะแล้วก็แต่งหน้าแนวอบอุ่นดูนะฮะดูให้ดูสบายสบายตานะครับร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจ คนเมษนะครับ วันนี้ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแผนนะครับก็ต้องเตือนไว้ มีการเปลี่ยนแผนอะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นไปตามเส้นเวลาที่วางแผนไว้ อย่างที่สองช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะมันก็ยังดีคือ ยังพอหมุนเงินได้นะครับข้อสามที่เป็นเรื่องเดือดร้อนที่มีคนช่วยเพราะว่า ดาวที่เกี่ยวพันกับ คนช่วยเหลือนะครับดาวอังคารเล็งดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์เล็งดาวพฤหัสนี่ก็เรียกว่าดาวคู่มิตรมีมิตรหรือมีคนช่วย ในสิ่งที่เราจำเป็นหรือต้องการให้ใครช่วยนะครับ จังหวะดาวอย่างนะระยะนี้คือ มีอะไรใหม่ๆให้ทำนะครับอาจจะมีเส้นทางใหม่ๆหรือว่ามี ไอเดียใหม่ๆอยู่นะครับมีอะไรปรึกษาหรือคนที่เรารักหรือคนที่เราผูกพันนะ เขาพอจะช่วยบางเรื่องได้นะครับ ต่อมาครับชาวราศี พฤษภนะครับเรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มใบหน้าสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้วันดีใครที่มีอะไรที่ทุกข์กังวลร้อนใจนะฮะมีเรื่องอะไรที่อึดอัดใจนะครับก็จะมีตัวช่วยทันเวลา การแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ การจัดการงานเชิงรุกดีมีอะไรที่อยากทำส่วนตัวเป็นพิเศษทำ ดาวพฤหัสเล็งดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธมันเป็นดาวเสริม ในเรื่องอุปสรรคจะมีทางแก้ มีผู้ใหญ่เมตตาไอเดียพูดคุยสำเร็จ มีการเดินทางปุบปับฉับพลันนะฮะหรือมีการเปลี่ยนแผน ในการเดินทางเล็กน้อยนะครับโดยรวมก็นี้ก็ดูยุ่งๆหน่อยเพียงแต่ว่า ใช้ไหวพริบในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแผน ฉับพลันนะฮะเราก็ค่อยๆแก้ไปทีเรื่องนะครับไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะ พอจะคาดหวังในผล ที่เราต้องทำอะไรในวันนี้ได้นะครับต่อมาชาวราศี เมถุนเสน่ห์เมถุนเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีมงคล ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจ วันนี้ความคืบหน้าในงานในภารกิจที่ทำความคาดหวังเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ มีอุปสรรคไหมมีฮะระวังการทะเลาะเบาะแว้งคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายหรือข้อของเครื่องใช้ ช่วงนี้สูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังมันก็เป็น โดยรวมนะเบาๆมือนิดนึง แล้วก็อย่าเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ช่วงนี้นะครับระวังการเขาเรียกว่าใช้เงินฉับพลัน จะเดินห้างจะเปิด เอ่อจะช้อปปิ้งนะฮะทางออนไลน์ต่างๆ ช่วงนี้จะใช้เงินเยอะนะจะไปเจอของถูกใจมัน ถ้าช่วงนี้เนี่ยไม่อยากใช้ตังค์เยอะ เลี่ยงๆการดูแอป ค้าซื้อขาย แล้วก็ระวังเรื่องของการเดินห้างเดินไหนนะฮะจะเจอของถูกใจแบบ ไม่ซื้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคนะครับ แต่รอดปลอดภัยนะการทำอะไรก็ตามยังสำเร็จอยู่นะฮะมีโอกาสได้ข่าวดีเรื่องเงินในช่วงหลังๆนี้ด้วย แต่ระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับ จบครับขอบคุณที่ตามนะฮะขอให้ ตื่นมาสดชื่นแจ่มใสอะไรที่ หวังและตั้งใจก็ให้สำเร็จสิ่งดีๆจงมาเกิดแก่ทุกท่าน แล้วก็เดินตามความหวังความฝันนะครับสร้างออกมาให้เป็นรูปธรรมได้โดยไวนะเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ